ผู้ใดนะคะเป็นไส้เลื่อนนะคะ ซึ่งอร่อยลั่นทุ่งเคยเฮ็ดคลิปไส้เลื่อนไปแล้วเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้นะคะ ครั้งนี้นะคะ จะเป็นสูตรบ้านๆ หาได้ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง สมุนไพรสูตรนี้หาได้ง่ายๆ โดยนะคะจะเป็นสมุนไพรสำหรับท่านชาย แก้ไส้เลื่อนหรือว่าไส้ลงจุดๆๆ ของท่านชายนะคะ ให้พี่น้องนะคะฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากท่านผู้ชายเด้อค่ะ มื้อนี้นี่ค่ะพี่น้อง เฮาสิใส่กล้วย ลำต้นของกล้วยเด้อค่ะนี่ อันนี้บ่แม่นกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้อง เป็นกล้วยส้มค่ะ แต่ว่าอร่อยลั่นทุ่งสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่าใส่ส่วนใดของต้นกล้วยนะคะ เฮาจะใส่ส่วนลำต้นเด้อค่ะ ของกล้วยน้ำว้าเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เฮาก็ตัดเอาเลยค่ะ เอาต้นประมาณส่ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าเอาต้นแก่หลายเด้อ ต้นประมาณส่ำนี้ค่ะ ตัดเอาเลยเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาสิใส่ส่วนนี้เลยค่ะ นี่เห็นยางบ่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยางของเขาสิไหลออกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งสิบอกวิธีการเฮ็ดสมุนไพรนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งบอกถึงก็คือต้นกล้วยเนาะค่ะ ซึ่งสูตรนี้เนาะค่ะ เฮาจะใส่กล้วยน้ำว้าเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง ในการเฮ็ดสมุนไพรนะคะ เฮาจะใส่ส่วนใดของต้นกล้วยนะคะ เฮาจะใส่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลำต้นของต้นกล้วยก็คือส่วนนี้ค่ะ ซึ่งก่อนพี่น้องสิตัดมาใหม่ๆนะคะ มันจะมีนี่แหละค่ะ เป็นยางของเขาไหลออกมานะคะ เฮาก็สะเด็ดไว้หรือว่าพักไว้จักประมาณ 3-5 นาทีก่อน เฮาจั่งเริ่มเฮ็ด เอามาเฮ็ดสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีย่อยๆ ในการเฮ็ดสมุนไพรครั้งนี้เนาะค่ะ แก้ไส้เลื่อน เฮาจะใส่นี่แหละค่ะ ลำต้นของต้นกล้วยนี่แหละค่ะ สดๆ จังซี่เลยนะคะ เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิใส่เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ นี่ ใส่ส่วนนี้ค่ะ โดยให้พี่น้องนะคะ ใส่มีดนะคะ มาปาดเอาจังซี่เลย นี่นะคะพี่น้อง ปาดเอาจังซี่ค่ะ นี่ ให้พี่น้องใส่ส่วนนี้ของต้นกล้วยนะคะ นี่ ให้ใส่ส่วนนี้ของต้นกล้วย ลำต้นเขานั่นแหละค่ะพี่น้อง ให้ใส่ส่วนนี้ที่มียางจังซี่แหละค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องนะคะ ทาหม่องบริเวณเลยจุดๆๆ ของท่านผู้ชายเนาะค่ะ ขึ้นมาจักหน่อยประมาณช่วงนี้นะคะ ทาขึ้นค่ะ ให้พี่น้องทาขึ้นนะคะ ทาขึ้นเลย บ่ต้องย้านกัดนะคะพี่น้อง อันโรคนี้ถืกกับยางนี่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ให้พี่น้องทาขึ้น ทามื้อละสามเทื่อ เช้ากลางวันเย็น มื้อละสามครั้ง บ่จำกัดเวลาเด้อค่ะ เพราะมันบ่แม่นกิน เฮาใส่ทา ทาวันละสามครั้งต่อเนื่อง 14 ถึง 20 วันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรไส้เลื่อนของท่านผู้ชาย ให้พี่น้องเด้อค่ะ ขอย้ำว่าให้ทาขึ้นเท่านั้น นี่ทาขึ้นจังซี่ ถ้าสมมุติว่ายางมันบ่มีนะคะ ทาไป 2-3 บาทก็เอาใหม่ ตัดมาใหม่ หรือว่าพี่น้องสิตัดไว้หลายๆก็ได้ ให้พี่น้องตัดไว้หลายๆเด้อค่ะ ตัดไว้เป็น แต่ว่าตัดแล้วจั่งเฮ็ด อร่อยลั่นทุ่งว่ายางมันจะ ยาเขาจะเหลือหลายกว่าไหมคะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาตัดไว้แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าเฮาตัดไว้ ยางของเขาก็จะออกเบิดไหมคะนี่ ทาขึ้นเลยนะคะพี่น้อง ทาขึ้น เอาทางที่เฮาตัดเด้อค่ะ ทางที่มันอยู่ทางนี้เนี่ย ปาดจังซี่เห็นบ่พี่น้อง ให้เอาทางที่อยู่ข้างในเนี่ย นี่ก็คือทางนี้ เอามาทา ทาประมาณสี่ห้าเปียงเด้อพี่น้องเด้อ จะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าแผ่นแบบนี้ค่ะ สี่ห้าอันแบบนี้นะคะ ทาขึ้น เฮ็ดต่อเนื่อง 14 ถึง 20 วัน คืออร่อยลั่นทุ่งบอกไปเลยเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง ท่านผู้ชายที่เป็นไส้เลื่อนเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะว่าให้ใช้กล้วยน้ำว้าเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามารถรักษาไส้เลื่อนของท่านผู้ชายได้ค่ะ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ